กีฬาฟุตบอลเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาเรียกว่ากีฬามหาชน กีฬามวลชน หลายประเทศเขาใช้โมเดลของกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นการสร้างการรวมใจ สร้างความสามัคคี ฟุตบอลมันเป็นเรื่องของส่วนรวม เกมในกีฬาก็คือเกมเนี่ยทุกคนหวังชนะแน่นอน แต่ขอให้ได้ชัยชนะด้วยวิธีที่ใสสะอาด มิตรภาพหลังเกมบอลคือสิ่งที่สำคัญนะคะ กีฬากีฬาคือยาวิเศษ
อื้อหือยังจำได้กันเนี้ย
แน่นอนค่ะ กีฬาคือกีฬาที่ทำคนให้เป็นคน คนทำกีฬาเนี่ยมันต้องรู้จักคำว่ารู้แพ้รู้ชนะ แล้วก็รู้อภัย และสิ่งสำคัญก็คือต้องรู้จักคำว่ายุติธรรม นี่ฟุตบอลมันก็เป็นเกมในสนาม จริงๆ เกมในสนามเนี่ยมันอยู่ที่ผู้เล่นสองฝั่งกับกรรมการ
ครับ
กับ การเล่นในสนาม แพ้ชนะก็อยู่ใน 90 นาที หรืออย่างมากก็ถ้าเป็นน็อกเอาท์ก็ต่อเวลา
มีต่อ
ใช่ไหมคะยิงลูก